สวัสดีครับวันนี้wanwaan bike นะครับมารีวิวเสนอเบาะแถวกลาง VIP เบาะหนังแท้ นี่ครับมีอันนี้เป็นของนิสสันนะครับ ฟังก์ชันเพียบตัวนี้ครับ แนะนำเลยเบาะหนังแท้นะครับจับให้ดู เห็นไหมครับหนังแท้ทุกจุดนะครับ นี่ ตัวนี้จะซื้อพร้อมรางก็ได้หรือไม่เอารางก็ได้นะครับรางติดมาเลยครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้างมาดูกันอันนี้เป็นตัวรองน่องนะครับดึงมา เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ นี่ตัวปรับพนักพิง นี่อันนี้ปรับพนักพิงนะครับ ตัวนี้พิเศษยังไงนะครับตัวนี้มีโช้คใต้เบาะนะครับ มีนี้ด้วย นี่เขาเรียกตัว วางแก้วน้ำได้4ใบนะครับวางของได้ด้วย สวยครับดูสภาพได้เลย กริบเลยเป็นหัวกึ่งมิกกี้เมาส์นะครับตัวนี้มีด้านหลังนะครับด้านหลัง ดึงไปชึบ เห็นไหมครับเป็นตัวพับเบาะ อีกอันหนึ่งตัวนี้มีเท้าแขนด้วยนะครับ 1 2 3มีทั้งหมด3 step นะครับ ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนรถแบบ ที่แบบโอบกระชับมากนะครับตัวนี้สามารถดัดหลังได้นะครับเห็นไหมครับ ช่องต่ออันนี้ ตัวนี้สามารถปรับดัดหลังได้ตัวนี้สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ แค่ดึงขึ้นออกมาเห็นไหมครับดัดหลังได้ กดไปก็ได้ ใครบอกนั่งไม่สบายมาเจอตัวนี้ครับ สวยกริบครับเห็นไหมครับ ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นด้านซ้ายนะครับ ให้ดูรายละเอียดของความสวยตัวนี้มี ISOFIX ด้วยนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ ขนาดรางยังสวยเลยนะครับเห็นไหมครับ